สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆ ของทุกวัน ในแต่ละวันนั้นผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย มาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำข้อมูลข่าวสารที่ทหารของกองกำลังผาเมืองปะทะเดือดกับคาราวานยาเสพติด ในพื้นที่ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรื่องยาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคเหนือ จะมีเขาเรียกว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่าย ก็ได้ขนยาเสพติดเข้ามาเป็นระยะระยะ แล้วก็เกิดปะทะกับกองกำลังทหารของฝ่ายไทยเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยครั้งนะครับ แต่ทุกครั้งนะครับก็จะนำมาซึ่งความสูญเสีย ส่วนมากก็จะเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ที่เขาเป็นคาราวานยาเสพติด ขนฝิ่น ขนเฮโรอีน ขนยาบ้าเข้ามาในประเทศไทยนะครับ หลายเดือนก่อนนะครับ ก็มีข้อมูลข่าวสารบอกว่าเสียชีวิตไปจำนวน 15 ราย ว่าอย่างนั้น สำหรับข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่กำลังเล่าต่อไปนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 เจ้าหน้าที่ทหารม้า มว 41 ร้อย ม.4 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมือง นำกำลังออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจชายแดนไทยเมียนมาด้านตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ว่าอย่างนั้นนะครับ กระทั่งเช้ามืด เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจตราไปถึงบริเวณช่องทางสันเขาผักหวาน ตำบลม่อนปิ่น ได้ตรวจพบกลุ่มคนประมาณ 20-30 คน พร้อมอาวุธครบมือนะครับ ก็เดินลัดเลาะมาตามแนวป่า ตามสันเขาเข้าสู่ประเทศไทยอย่างมีพิรุธนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เมื่อตรวจพบจึงให้สัญญาณหยุดตรวจ แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนดังกล่าวกลับแตกตื่นนะครับ รวมทั้งยังใช้อาวุธปืนสงครามนานาชนิดเนี่ยนะครับ ยิงใส่เจ้าหน้าที่ ทำให้เกิดการยิงปะทะกันขึ้น เสียงปืนนี่ดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม พี่น้อง นานประมาณ 3 นาทีถึง 5 นาที หลังจากสิ้นเสียงปืนพบว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย จึงได้วางกำลังปิดล้อมเอาไว้เบื้องต้น เพราะว่าจุดปะทะในของฟากฝั่งฝ่ายตรงข้ามพบนะครับ กระสอบฟางที่ดัดแปลงเป็นกระเป๋าเป้กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณจำนวน 25 ใบพี่น้องนะครับ เบื้องต้นคาดว่าบรรจุยาบ้าทั้งหมดประมาณ 2.5 ล้านเม็ด โอ้ ถ้ามันหลุดเข้ามาในประเทศไทยนี่พี่น้องเสียหายนะครับ บรรลัยเลยพี่น้องนะครับ แต่จะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไป ตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ ด้านพลตรีประภัส ภพสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ยังคงบูรณาการทำงานเพื่อสกัดกั้นอย่างแน่นหนาทั้งทหารหลัก แล้วก็ทหารพราน ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ปปส. ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 จนถึงเดือนมกราคม 2567 มีการปะทะกับขบวนการยาเสพติดหลายครั้ง และยึดของกลางยาบ้าได้กว่า 50 ล้านเม็ด ว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้มุ่งมั่นสกัดกั้นต่อไป เพราะกลุ่มกองกำลังในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านยังคงมีความต้องการใช้เงินเพื่อใช้ซื้ออาวุธและเสบียงอาหาร ว่าอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจนะครับ ก็มีหลายรัฐบาลพยายามที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับ แต่ยิ่งแก้นะครับ มันปัญหาก็ค่อนข้างจะนุงนังนะครับ ไม่ว่าจะในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 ภาคที่ 2 ภาคที่ 3 ภาคที่ 4 นะครับ โดยเฉพาะกองทัพภาคที่ 3 ก็มีแนวตะเข็บชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมานะครับ ก็เริ่มจากอำเภอเชียงแสนนะครับ มาที่อำเภอแม่สาย อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่จันของจังหวัดเชียงราย แล้วก็ไปที่อำเภอฝางนะครับ แถบท่าตอน อำเภอแม่อาย ออกไปทางเชียงดาวนะครับ ออกไปทางเขาเรียกไชยปราการ ออกไปทางด้านนู้น ก็เป็นแนวชายแดนที่ติดต่อกับประเทศเมียนมานะครับ ในพื้นที่แถบนั้นก็จะมีกองกำลังหลายๆฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นว้าแดง ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นกะลางนะครับ ก็เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ เป็นชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยกับเมียนมานะครับ และในขณะนี้ก็มีการปะทะกันเป็นระยะระยะนะครับ เสียงปืนนะครับ ตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาด้านนั้นนี่นะครับ ตูมตามตูมตาม เสียงระเบิดเสียงปืนเนี่ยมันดังอยู่ตลอดเวลาพี่น้องนะครับ ถามว่าผมนนท์นาวินเคยไปไหมนะครับ ก็เคยไปบ่อยครั้งนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ตั้งแต่อำเภออุ้มผาง อำเภอพบพระนะครับ ออกมาแม่สอดนะครับ แล้วก็ออกไปที่อำเภอสบเมย อำเภอท่าสองยางของจังหวัดตาก แล้วก็ต่อเนื่องไปที่อำเภอแม่สะเรียง ไปทางแม่ฮ่องสอน ก็เป็นพื้นที่ของประเทศเมียนมานะครับ มีชายแดนที่มันเป็นป่าเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน แล้วก็มีเหตุที่คาราวานยาเสพติดก็มาปะทะกับกองกำลังทหารของฝ่ายไทยอยู่บ่อยครั้งนะครับ ตอนนี้ทหารไทยของเราก็ได้แต่เฝ้าระวังนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่แนวหลังนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่น้องทหารซึ่งเข้าไปประจำการตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาด้านนั้นด้วยนะครับ ส่วนในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็มีข้อมูลข่าวสารเป็นระยะระยะเข้ามานะครับ ก็เป็นเรื่องราวของยาเสพติด เป็นเรื่องราวของผลประโยชน์ เป็นเรื่องราวของ เขาเรียกว่าผู้ก่อความไม่สงบนะครับ เสียงปืนเสียงระเบิดในพื้นที่ภาคใต้ก็ยังดังตุ้มตามตุ้มตามอยู่นะครับ แต่นะครับก็ไม่ค่อยมีข้อมูลข่าวสารออกให้พี่น้องได้เห็นมากนักนะครับ ส่วนมาก ผมมีโอกาสได้เจอกับพี่น้องประชาชนคนทางใต้เขาบอกว่าเอ๊ะเหตุการณ์ก็สงบดีว่าอย่างนั้นนะครับ แต่วันดีคืนดีก็มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นมา บางครั้งนะครับก็ซุ่มยิงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของอำเภอต่างๆ ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ บางครั้งก็ไปยิงตำรวจ บางครั้งก็ไปซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่1นะครับทางด้านอำเภอคลองหาดอำเภออรัญญประเทศอำเภอตาพระยานะครับ ก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ปัญหาที่ว่าก็คือ มีพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ คือไปทำไร่ไถนาไปทำสวนไปทำพืชผลทางการเกษตร วันดีคืนดีก็จะมีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารของฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ยได้เดินเข้ามาบอกว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินของกัมพูชาเป็นพื้นที่ของกัมพูชานะ ให้ประชาชนคนไทยเนี่ยออกไป อย่าเข้ามาอย่าล้ำแนวเขตไปอย่างนั้น นะครับ พอมันมีเรื่องราวมันมีเหตุการณ์นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ไปพูดคุยไปเจรจานะครับ แต่เจรจาทุกครั้งก็เสียเปรียบเขาทุกครั้งแหละพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ ก็มีข้อมูลข่าวสารให้เห็นอยู่ประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเล่าข้อมูลข่าวสารในเรื่องราวยาเสพติดที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเราโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ยมันเยอะนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีข้อมูลข่าวสารเรื่อง คนเมายาบ้า คนเสพยาบ้า เมายาบ้าอาละวาดเนี่ยมีตลอดพี่น้อง เสพยาบ้าเมาจำพ่อจำแม่ตัวเองไม่ได้ทำร้ายพ่อแม่ของตัวเองทำลายญาติพี่น้องเนี่ยเยอะนะครับ ตอนนี้นี่ยาบ้ามันเกลื่อนเมืองพี่น้อง ถามว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ ก็อยากฝากให้พี่น้อง FC เนี่ยไปช่วยกันคิดว่ายาบ้ามันระบาดในประเทศไทย มันเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง หรือว่ายามันเยอะแล้วมันกำลาบมันปราบปรามกันไม่อยู่ ก็ช่วยคิดจากนั้นฝากข้อคอมเมนต์ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณ พี่น้อง FC หลายๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ